อาโลทุกคนวันนี้เป็ดจะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ก็ขอมาแยกเปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีข่าวมาแจ้งเลยก็คือเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ ซีรีส์ Eternal Night นะ ซึ่งเราจะรวมระหว่าง 2 คืนนะก็คือคืนที่เป็นคืน 5 แบบปกตินะ แล้วก็คืน 5 ที่เป็นแบบ Nightmare เนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปต่อกับซีรีส์อื่นเนาะที่ว่าเป็นซีรีส์เกมผีที่เรา list กันมาอีกเยอะมากมายเลยนะ ซึ่งวันนี้ก็จะใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้ มีเงินทองร่ำรวยไหลมาเทมาเนาะ แล้วก็ขอให้ถูกหวยกันเยอะๆ <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่คืนแรกๆเนาะจนถึงคืนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันในเกมนะครับผม บ๊ายบาย รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> รอบที่ล้าน
พี่เชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองตามนี้แหละแน่นอน
เลอ
ผมจะทำ ด้วยสุดความสามารถในการจูกเดดบายนะไฟฉายไปส่องมัน
ไป
เฮ้ยอย่าบังกันครับทีละคน
พี่ไปห้องฟิวเลยผมไม่ไหวแล้วไปเลยพี่
เอาเลยเหรอ จะเปิดเลยเหรอ
เอาเลย
จะเปิดศึกกับมันเลย
เปิดเลย
เอาดิเอา
คำพูดมากมายความหมายไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิม
เอาดิก็เอาเลยดิกลัวอะไรวะ
หาทางหนีทีไล่ให้เจอนะไอ ชิกกี้อยู่ห้องกลาง
อุ้ยเหี้ย
ผมเรียกว่าห้องนี้
อุ้ยเฟดดี้อยู่ตรง
เหี้ยเฟดดี้
ผมเรียกห้อง
พระเพชร
อยู่นี่
พับเป็ดว่าห้องกลางนะ
เฟดดี้อยู่ตรงพระเพชร
เฟดดี้พับเพชรส่วนคัพเค้กอยู่หน้าครัว
ไอ้เหี้ยนั่ง
โอ้ยไม่ได้มองไม่ได้มองกูไม่ได้มองกูไม่ได้มอง
โอเคหายแล้ว เจอครีมแต่ไม่เจอสกรูไดเวอร์อะ
อ้าวตรงนี้ไม่ตอนนี้ไม่มีใครควง
ไม่ โอเคบันนี่ตื่นแล้วนะบันนี่ตื่นแล้ว
ไอ้นี่ก็ทำทางจะตื่นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเหมือนบันนี่มาทางกูเลยว่ะ จริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ไอ้จริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยมันจับสัญญาณไอ้เหี้ยมันจับสัญญาณชีพจริง อยู่เดินมาแบบไม่มีเหตุผล
เราทำได้ไหมพี่เราทำได้
เฮ้ย
ทำไมกูเดินไม่เข้าวะ
มีใครหมุนเดี๋ยวมีใครหมุนพระเพชรยังเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วพี่โดนดักออกไปไม่ได้ ไม่เอ้ยเหี้ย
เราทำได้พี่
ขยันทำ
เฟรดดี้อย่าเพิ่งตื่นนะไอ้สัตว์
ชิดชิดชิด
โอ้เฟดดี้ตื่นตอนนี้พี่ตายทันทีอ่ะ
ทำไมผมบอกไปแล้วเสียงอะไร
หมุนพับเพชรได้อยู่
พี่หมุนดีวะ
หมุนอยู่หมุนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวได้เว้ยเฮ้ยได้ได้ได้ไอ้เหี้ยได้ ได้วะเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวสองตัวสองตัวสองตัว
ได้ได้ได้
สองตัวสองตัว
อะไรได้
อะไรวะพี่
เอ้ยโอ้โหซีมีคนไหน
ไอ้เหี้ยแต่เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินฮึบฮึบไอ้เหี้ยจุกกูจุก
อ๋อไอเบทีเนี่ยเลย
กูจุก
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เสียงใครสเปซบาร์รัวๆเลย
โอ้แต่เร็วเกิน
โอ้ยเหี้ยกูได้เฟดดี้หนักมาก
อะไรกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูได้เฟดดี้มันดึงแรงเกินอ่ะ เอ้าใครโดนอ่ะ
ไม่รู้ไม่โดน
แล้วใครโดน
เฮ้ยพอมั้ง
จบละ
เงียบทำไมอะ โอมโดนเหรอ
ไม่โดน
แม่งเอ้ยกูจะชักโกเด้นไอ้เหี้ยมึงมาเว้ยกูเอ้ย
พี่เต้เหรอ
โอ้ยอยู่
พี่เต้อยู่ไหนอะ
ฮะ
ตรงตู้พับเพชรอะใครเดินมาระวัง
อ้าวพี่เป้พี่เต้อยู่ในตู้เหรอ
ไม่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 
คนละตู้ปะ
โปไอโปสู้โปสู้โปสู้สู้ดิสู้ดิ
มึงอย่าคิดว่าเปิดตู้นะไอสัตว์
อะไร เอ
โอเคไปโอเค
อ
ชิก้าเดินมา
อ้าวพี่เต้ตายแล้วเหรอ
โดนไปแล้ว ก็พี่บอกอยู่พี่จุกจุกสองตัวเลยฟ็อกซี่กับชิก้าแม่งเดินขึ้นเวทีลงเวทีขึ้นเวทีลงเวทีอยู่งั้นน่ะ
แล้วโอมอ่ะ ไอ้เหี้ยมัน โอเคไปแล้ว
อย่าหมดหวังพี่ นี่กี่โมงแล้วมันใกล้แล้ว
โอเคโปหมุนเลยโปหมุนเลยพี่ดูให้อยู่ เหมือนวิธีเดียวคือต้องรีบหมุนแล้วก็ต้องรีบมาเดินอยู่แถวๆตู้อะ
แต่ก็ กู จะ
ดีไปดีไปอ้าว
จองตู้เลย
โอเคหาย
จองตู้จองตู้
เฮ้ยเค้กคัพเค้กคัพเค้กระวัง
ตรงไหน
โปรลองคัพเค้กนะ
ไฟจะดับอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมอง
ลองคัพเค้กลองคัพเค้กคัพเค้กอยู่ใกล้ๆ
เป็ดมาตรงห้องน้ำได้นะ
มันยืนปะมันยืนนี่หว่า
ไม่ได้
เฮ้ยมานั่งมานั่ง
เฟดดี้นั่งเฟดดี้นั่งเพราะพี่เจอเฟดดี้นั่ง ไปยัง ไปแล้ว
ไปแล้วมั้ง
โอเคพี่รอแถวตู้นะ
ผมนัวมากๆผมกำลังไปใช้ฟิว
แก้แล้วพี่แก้แล้วแก้แล้ว
ใช่ยัง
ฟ็อกซี่ยังอยู่ฟ็อกซี่อยู่
ใช่แล้ว
ใส่ฟิวยังใส่ฟิวยัง
พี่ลองคิดถึงความพยายามที่ ตายมาอย่างยาวนาน
โอเค
พี่เป็ดอยู่ไหน
เสียงใครวะ
เสียงเหมือนทีวีซ่าเลย
เออเสียงมันปะวะ เต้มองให้เดี๋ยวนี้มีคนมาไหม
ฟ็อกซี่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 อยู่ตรง เวที
โอเค เสียงทีวีซ่ามันปะวะ โอเคแล้วก็เดินกลับไปที่ตู้
ไม่รู้แต่ผมมีแสงแดงเต็มไปหมดเลย เอ้ยมันบั๊กปะเนี่ย ใช่ละ
พี่เป็ดอยู่ไหน
หน้าตู้ประเภทอะอยู่ตรงประเภท
มีอะไรตัวอะไรไหม
โอ้โห
ไม่มี
มันเป็น
ถ้าโอม
คำถามเลยว่าโปจะออกยังไง
เหี้ยอะไรอะ
น่าใครอะ
เรื่องผม
โดนโซนสามตัวเลยอะ
ชิก้าปะ โอ้ยตรงไหนอะ
โปอยู่ห้องเก็บตุ๊กตาเก่าอะ
โอเค เซอร์ไม่มีใครสามตัวใช่ไหม
แล้วก็มุดแม่ง
สามตัวตัวอะไรอะ เฮ้ย golden golden
ดึงนะกูดึงกูดึงสู้กูดึงสู้อื้อฮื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 อ
พยายามเข้า ดึงสู้ดึงสู้ดึงสู้ดึงเออกูอ้าวเอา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  เอ้ยอยู่ดีก็ล้มไอ้สัส
ฮ่า ตายกับตาย
เออ อย่างน้อยอย่างน้อยต้องรอดอะถึงกูจะตายก็ต้องรอดอะ เฟรดดี้มาเฟรดดี้มา
ไอ้เหี้ยตัวนี้เหี้ยนี่มุดมาใส่ผม
เมื่อกี้เหมือนเจอ golden อะ golden อยู่ไหนวะ ตายหมดยังเนี่ย
พี่ ไม่ตายไม่ตาย
โอเค
โอ้ยังอยู่โปยังอยู่
แต่ผมใกล้ตายแล้วแหละ
โอ้ยตกใจหมด
ผมใกล้ตายแล้วถ้ามันไม่ไปสักทีอะไปยังอะ
เฮ้ย
พี่มองไม่เห็นเราอะ
ไปยังอะ
นั่งก็ได้ยืนหรือ golden มานั่งมันอะมองไม่เห็นอะ อ๋อก็ได้ยืนก็ได้ยืนโอเค
เอ้ย
ยืนหรือนั่ง
เฮ้ยผมตายผมตาย แย่ อะไร
แม่งไอ้พับไอ้คัพเค้กไอ้ส้นตีน
แม่งมาลัดคิวนี่หว่าเฮีย
มานะมามีตัวมามีตัวมา
เลือดผมเหลือติ่งเดียว
สองตัวเลยสองตัวเลย
มีคนหมุนพับเพชรเนี่ยหมุนหน่อย
โอ้หมุนอยู่มั้ง
มันแล้ว
แคมป์อยู่อะแจ็คโดนแคมป์อยู่สองตัวเลย
ตัวอะไรตัวอะไร
ฟ็อกซี่ก็มาอีกตัวหนึ่ง ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
วันตายนะ เดี๋ยวตู้หน้าเราวันตาย
โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่
อ๋อมีชิก้ามาอีกตัวหนึ่ง
ออกได้ออกได้
เป็นที่อะไรวะ
ออกได้ออกได้
ตอนนี้นะแคมป์หมดเลยนะมันอยู่ตรงแจ็คหมดเลยสามตัว
โอ้ตายแล้วใช่ปะ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
เห็นพวกที่เห็นพวกที่เห็น
ผมจะมาเอาวิวนะ
โอเคโอเคไปเอาเลยพี่ยื้ออยู่พี่ยื้ออยู่
ฮึบ <laughs> ยื้ออยู่ยื้ออยู่
พี่ปอพี่ปอตายตรงไหน
ตายตรงไอ้ห้องที่ภาคสองอยู่อะ
ผมไม่รู้ผมไม่เคยดู
เดินตรงไปตรงไปอยู่
ห้องนั้นน่ะโอมห้องตอนคืนสองที่เราไปยืนที่เราไปนอนจุ๊บปุ๊กกันอะ
เฮ้ยจุปุ๊ก
ห้องที่คืนที่เราโดนจับไปตอนคืน2อะโอม
แล้วกลับไปดูนั่นหน่อยนะ
เดินตรงไปอีกโอม เลี้ยวขวา
เต้สองหน่อยดิเต้สองหน่อยมีคนปะมีคนมาปะ
เจ๊ผี ไม่มีไม่มี
ไหน
ยังตอนนี้ยังไม่มียังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โอเคโอเค
อยู่ตรงถังขยะ ตรงไปตรงไปนั่นแหละ
ที่จุกนี้เองสินะ
โอเคหมุนแล้วก็กลับไปที่เดิม ไอ้เหี้ยตู้ที่นี่มันพากูรอดหลายรอบแล้ว
ทำไมไม่คิดอย่างนั้นบ้างวะ นี่จะไปนั่งจะไปวิ่งกระโดดขึ้นเวทีทำไม
แต่ spacebar ต้องดีมากเลยนะ
เออแต่ spacebar ต้องดีมาก
แล้วก็ห้ามขำด้วยขำไม่มีแรงนะ
และห้ามหวั่นไหวต่อคำพูดด้วย
ไอ้เหี้ยกลับไปเก็บ
เชื่อผมเป็นคนอ่อนไหว
นี่เมื่อไหร่มันจะไปเนี่ยผมจ้องมันเออนี่มันจะไป
อ่อนไหวง่ายเลยเฮ้ยจีเซนมาก
โอมต้องเปลี่ยนฟิวแล้วโอม
บอนนี่บอนนี่บอนนี่ชิก้าเต็มไปหมดเลย
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยนที่ไหนแล้วเนี่ยมันจะกระพริบอยู่เนี่ย
มันหมุนได้มันหมุนได้อยู่จะหมดแล้วเนี่ย
เออต้องรอดต้องรอด อ่า
ไหนอะห้องเปลี่ยนฟิล
เอ้ยเฟดดี้มาเฟดดี้มาเฟดดี้มาแจ็คเฟดดี้มา
ห้องเดิมไหม เข้าตู้
พี่โปไหนห้องฟิลอะ
โอมโอมอยู่ไหนวะโอมต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
แคมป์
ไปเข้าไป
<laughs> มึงเลิกทำอย่างนี้สักทีดิ
ไอ้เหี้ยยืนจูบเลย
เข้าไปเข้าไปโอม
โอ้ยจะตายนะเนี่ย
เอ้ย ถูกแล้วโอม
ไอ้เหี้ยตายได้นะเนี่ย
โอมถูกแล้วโอม ไป ตรงไปตรงไป ซ้ายซ้าย
แม่งไอ้เหี้ย
สับคันโยกลงก่อน
มันแคมป์นานเกินอ่ะโอ้พี่ตาย
เฮ้ยเย้เย้
อ้าวผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยพาเด้อ โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โหสุดยอด
เออบอกแล้วทำได้
เราทำได
ขอบคุณมาก
้
โอ้โห
A few moments later.
อารมณ์ทุกคนวันนี้เป็ดจะมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Eternal Night นะตามสัญญาวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Nightmare นะวันนี้แล้วก็เราจะเลือกคืนที่5เลยนะ <laughs> ซึ่งเมื่อกี้ก่อนเปิดเกมโอมว่าไงนะ <laughs> คือโอมบอกว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบเรากำลังทำในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อะซึ่ง
เอาอะ
มันต้องเป็นไปได้ดิเราสาผ่านไปแล้วตั้งคืน ทั้งคืนแบบทั้ง5คืนอะเราผ่านมาแล้วอะทำไมเราจะผ่านไม่ได้วะแค่คืนเดียวอะ แล้วโหมดปกติกับโหมด Nightmare มันต่างกันยังไงอะ
ทุกอย่างมันเกินการควบคุมเลย
ไม่รู้ อาจจะเปิดมาปุ๊บวิ่งใส่เลยก็ได้นะ
ไอ้นี่แต่แล้วเกินไปเปล่าอันนั้นอ่ะ
ใครจะไม่รู้
อันนี้คือไม่ได้เดินนะ
คือแบบมันเปลี่ยน
แต่ทำไมพี่ไม่กด
เปิดแล้ววิ่ง
จากเดิมมัน
พิการ
ใส่เลย
วิ่งเลยใช่ไหมคือวิ่งตลอดทางเลย
เออ
ความเร็วระดับพ่อแม่มึงตายอ่ะ <laughs> เอ้ยขอหา screwdriver ก่อนได้ปะ
อ้าว
ได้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 
โอมอยู่ประเทศอะไรเนี่ย
โอ้ย
เอาหรอ
อ้าวอะไร
เฮ้ยมัน
เจอคน
ตกใจอะไร
มากองรวมกันหมดเลยว่ะ
พิการตกใจคนพิการ
เดี๋ยว
ไม่เหี้ยอะไรวะ
ผมรังเกียจผมเลยเดียว
พี่โปนี่คืออะไรอ่ะ
อ้าวแล้วใครเปิดอ่ะ
อ้าว
เอ๊ะ
โอมครับ
พี่
อ้าวโอมนี่เปิดไปไหนอ่ะ
โอม
ผมไม่รู้แต่ผมเห็นไอ้นั่นไอ้โดนไอ้ผีไอ้ผี
เอา
อ่ะเรียบร้อยมึงโดนแน่
ผี
ผีอะไร
โอ้ยเหี้ย
มาแล้ว
พ่อมึง
ที่ไอ้ เหลืองเฟรดดี้อ่ะ
เห็นอะไร
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เหลืองเฟรดดี้มันอยู่ห้องฟิว
ก็ใช่ไงโอมมันอยู่ห้องฟิลเปิดมันก็คือการเริ่มโอมโอมไม่เคยเล่นเลย
โอ้ปิง
แล้วท่อปิดทุกอันเลยโอมแล้วเข้าไม่ได้
ผมไม่เคยได้เปิดอะดิ
โอ้ย
interact อะไรช้าไปหมดเลยตอนเนี้ย อุ้ย
อีก 300
เฮ้ยมอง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 ตัวยืนต้องมองตัวยืน
อุ้ย
มอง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 
ต้องมองตัวยืนต้องมอง
มองอยู่นะแต่มันวิ่งใส่วะ
ใช่เหรอ
เฮ้ มันก็จะยืดยืดอย่างนี้ใส่เฉยๆแล้วไม่มีอะไรหรอกเนี่ยเห็นไหม
อ่าโอเค
โอเค
อย่าวิตกอย่าวิตกอย่าวิตก
กลัวกลัว
อันนี้เป้ผมตาม
แหมตอนแรกบอกไม่เคยกลัว
อุ้ย มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
อุ้ยกด
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ไม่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 ได้อยู่กับเรา
ใครอ่ะ
อุ้ย
มันไล่ผมมันไล่ผมหรือเปล่า
คือผม
มันไล่ผมเหรอ
โอ้ผมเปิดไฟฉายประมาณ5 วิได้อ่ะกว่าจะเปิด
อุ้ย
เมื่อกี้ใครวะ อ๋อบันนี่ รอ
เอ้ยเดี๋ยวเฟดดี้อยู่ตรงประเภทเฟดดี้อยู่ตรงประเภท
พี่มาพี่ไปทางนู้นพี่ไอ้เฟรดดี้
แล้วพี่ต้องไปพักไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่ไปไหนไม่ได้ชีวิตนี้
ไม่แต่ข้างหลังอันนี้มานะข้างหลังบันนี่มานะ
อืมแล้วเราก็อยู่อย่างนี้แหละ ไป
โอ้ปิดประตูอะไป
อย่าวิ่ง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  อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกอย่าโลก
ตรงไหนมีตู้บ้างวะ
ตรงไหนมันแอบได้บ้างวะ
ไม่มี
แม่งเอ้ย
มันเปลี่ยนรถ
เฮ้ย
เอ้า
เออ
กดผิด
เฮ้ย
ทำไมอะ
ชิก้าอยู่เกาะชิก้าอยู่ปาเป็ดชิก้าอยู่ปาเป็ด
อุ้ย พี่เป็ด
ว่า
พี่เป็ดเมื่อกี้ผมมองมาอยู่แล้วผมหันหน้าไปทางอื่นแป๊บเดียวแล้วผมหันกลับผมโดนหักคอเลย
เอาไปแล้ว
เอา
นักล่าผีในตำนานกูไปแล้ว
ชิบหาย
ขอทางนี้ครับ
โอ้ย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นโอ
ไอ้ผมเห็นเงาตกใจ แสงแม่ง render อุบาทมากเลย
เออ
ใครวะเมื่อกี้
โกลเด้นโกลเด้นอยู่ข้างหน้า
โอ้โหเหี้ย
มีเหรอมีเหรอโอเค
โกลเด้น
มองดิโกลเด้นมองเอาไอ้เหี้ยมันไม่ใช่โกลเด้นนี่
มองหน้ามันมองหน้ามัน
ไอ้เด็กโมเดลไอ้เหี้ย
โกลเด้นไหมล่ะโกลเด้น
ไหนบอกโกลเด้น
โกลเด้นไหมล่ะ
โมเดล
มันมีสองตัว
แล้วเงียบทำไมอ่ะทำไม
มันมีสองตัวที่
ชิบหาย
ไม่บอกกันล่ะ
ไม่
ไอ้
โอ้เออ
อะไรวะ
สัตว์เอ้ย
เพราะว่าผมตายแล้วจริงๆที่เป็ดดูจอผม
ทำไมอ่ะ
มีเลือดด้วยอะ
พี่เป็ดว่าผมจะรอดละ
ถ้า
รอดเลยเป็นรอด
ทำไมมันนิ่งอย่างนั้นน่ะ
มันจืดเข้าลงมาแล้วตายแน่นอนแหละบอกเลย
เออผมตายแล้วจริง
ยืบ ยืบสักทีดิ
มันคือโกลเด้นเนี่ยไอเตนไอตัวยืนอยู่ข้างหน้าโกลเด้น
ยืบ ไอ้หลูกก็ได้มันมุดไม่ได้วะ
โกลเด้นมันไปได้
อ๋อเหรอ
ผมอย่าไปรอดเดี๋ยวผม
โอมอย่าไปมองดิ ถอยไปเลยอ๋อมันเล็งไอไว้อยู่เว้ยมันเป็นบั๊ก โอมนั่นน่ะ
ข้างหน้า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 
เชื่อไหมโอม
ผมตาย
เอ้าไม่ตายไม่ตาย
วาย
เอ้า
เอาไม่ตายเหรอ
เดีย
ชิก้าจะแค่กรี๊ดใส่เฉยๆมันไม่ไล่ต่อแบบ
ประตูไม่ได้ฮะ
เปิดตู้ไม่ได้มันโง่
พวกเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครเปิด
รอละ
เออ
เดี๋ยวแล้วใครเปิดอันนี้ไอ้อะ
ทุกคนได้ประเทศ
ฮะ
ใครเปิดฝาท่อข้างๆอะ เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้วว้าย
ไม่รู้อ่ะ เออเรียบร้อยกูตาย
มันบินแล้วเหี้ยมันบินแล้วโอ้ยหายไปเลยอ๋อเหี้ยโกลเด้นเฟรดดี้มันดักรออยู่เมื่อกี้
อะไรบินนะพี่
2,000 years later.
คือแบบเมื่อกี้แบบไม่มีความกลัวเลยคือเราแบบเราเล่นบ่อยจนเราไม่กลัวแล้วอะ สงสัยแบบ
อืม
ต้องเปลี่ยนเกมเพื่อไปกลัวเกมอื่น <laughs> คือเกมนี้แบบเจอบ่อยแล้วไงเจอจนเมื่อกี้แล้วไงแต่เมื่อกี้ก็กรี๊ดไปดอกนึงนะ
ครับผม ผมกรี๊ดอยู่นะ
<laughs> เมื่อกี้ก็กรี๊ดเหมือนกัน <laughs> กะกั้นใจคลิปนี้จะไม่กรี๊ดก็กรี๊ดอยู่ดี
ไม่รู้
<laughs> เอาแบตเตอรี่แพ็คมาด้วย
แต่จริงๆหน้ากากก็ดีนะ ไว้พี่เป็ดหนีไม่ค่อยทัน
มันไม่ใช่หนีไม่ค่อยทันหรอกแต่ใครบางคนมันชอบทำให้พี่ตายอะ
นั่นน่ะสิ
มันจะชื่อว่า
โอม
<laughs> คุณนิ่งโอ้ย
ไอ้ที่ กูไปไหนมาไหนกูเจอแต่บันนี่
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมจะเสียเลือดตายแล้วจะไปได้ไรเฮีย
หวาย
พี่
เฮ้ยมึงการกด spacebar ระดับพระเจ้ามึงกูยืน spacebar กับมึงมาเคยมาก่อนกูไม่เคยกูไม่ให้มึงหรอกไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้เฮียทำไมมาอยู่นี่กันหมดเลยวะไป
ชิว
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าเดินเข้ามาตรงนี้ก็พอ
โอมวิ่ง ใครวะ
พี่ขอร้องตู้ดิ
เอาแล้วแยกตัวกูไอ้ชินี่
ไปครับ
โอม
มา
นะ
แล้วเป็ดทีเดียว
เกี่ยงเลย พี่เป็ดเจอใกล้แล้วแต่ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วโอเค
พี่เป็ดต้องอยู่กันเออใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มึง ไอ้เหี้ยนี่มึงเล่นเด็กอีกแล้วไอ้สัตว์แล้วกูก็ตายดิเราเหี้ยอะไรเก
ออกพี่ออกได้ออกได้ได้ออกได้
อ๋อมันไม่ได้ อ๋อไม่ได้ตายทันทีดิ ใครอะ
กลับมาอีกแล้วเฮียพี่คิดว่ากวนตีนนะ
เดี๋ยวมาทางกูด้วยไอ้เหี้ย เฟรดดี้ข้างหูเฟรดดี้ทางซ้าย
<laughs>
อะไรวะ เฮ้ยหันมามองด้วยเมื่อกี้
เป็ดออกมาได้ออกมาได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยืนอยู่นั่น เฟรดดี้ไง
ชิบเนี่ย
พี่ ถ้ามันจะเดินมาพี่ต้องวิ่งซ้าย พี่ไม่วิ่งโง่พี่ไม่ตายหรอก
มือการยืนระดับพระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
โอเคมากูยอมรับความตายละมา
ลาก่อนพี่เป็ด
ได้จริงก็ฆ่าฉันโอ้ยเย็นนี่
อะไรนะ
เดี๋ยวมัน
ผมพูดอะไรนะ
โอเครู้เรื่อง
<laughs>
โอ้มันยากเหมือนกันวะ
<laughs>
มันยากเพราะเพื่อนไหนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอมอย่างโลกอ่ะ อมโลกอ่ะ ยังไม่หายกลัวอีกเหรอ เป็นน่ากลัวเลย
ใส่ฟิวไปใส่ฟิวใคร
เฟดดี้ยังไม่ตื่นเฟดดี้ยังไม่ตื่น
ว่า
มันตื่นแล้ว
เฮ้ยกูได้เฟดดี้กูได้เฟดดี้มองมองมอง
ผมได้เสียงเพลง ไหม
จิก้าจิก้า
ผมกลัวจิก้ามากกว่า
อ้าว แล้วก็ไม่มีใครมองให้กู <laughs> แล้วกูก็ตาย <laughs> แล้วคนอยู่ตั้งไกลไม่มองให้ก่อนหนัก
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ก็พี่โดนไล่อยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
ผมโดนไล่ด้วย
พี่โดนชิก้าไล่อยู่เมื่อกี้
ผมก็โดนไล่
โอ้ เฟดดี้อยู่ห้อง
อยู่ในพี่เป็ด
kitchen ใช่ปะ
ผมไม่ได้เปิดมันเปิดเอง
เห็นไหม
แม่งเออ
เป็นเพราะพี่เป็ดไอ้เนี่ยช้าเกินอ่ะ ไอ้ยเร็วเกินเร็วเกินไปเห็นไหม
พูดเรื่องอะไร พูดเรื่องอะไร
แค่ตัวแปรพี่ก็ไม่ถูกแล้วอ่ะ โอ้ยช่วยด้วย
ยังไงตัวแปรไม่ถูก
โอมพูดเรื่องอะไรของมันวะโอมเป็นไรอ่ะเนี่ยโอมวันนี้โอมเป็นไร โอมโดนผีหลอกจนโอมหลอนเหรอ
ไอ้โส
กรีดมาจากหัวใจ
วันนี้อมก้าวร้าว
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเดินมาหน้าตาคุณจัง
อ่าได้กินอะไร
นั่นเฟดดี้เหรอ
สองตัวแหละ
เสียบักซี่
โกลเด้นโกลเด้น
นั่นโกลเด้นปะถ้ามันเสียงเดินมันหนักนะเพราะเฟด
โอ้เราจะผลักพี่ออยทำไม
โกลเด้นโกลเด้น
ดี้ยังอยู่ในห้องเนี่ยเฟดดี้อยู่ในห้องเนี่ย
โอ้
โปดูให้พี่หน่อยได้ปะพี่จะไปหมุนประเภท
อือหือ ผมกำลังดูอยู่
นี่
มีตัวแดงๆวิ่งเข้าหลังพี่อ่ะพี่ระวังนะ
บันนี่ปะบันนี่ไม่น่ากลัว
ปะเราไปหมุนคาเฟ่ดีกว่าปะ
พี่หมุนอยู่พี่หมุนอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพี่จะเหยียบกระจกทำไม
โอ้แบบคนเดียว
อ้าว
พี่อย่าเหยียบ
จริงเหรอแต่ว่าพี่เดินผ่านมาแล้วนะ
แล้วใครตายอ่ะ
เต้ไงไปที่อื่นไปหาแอบซ่อนไป นั้น
นี่ไงหน้าที่ผมคือหนูท่อพี่ไง
อืมโนซอโนซอ
แม่งหาตุยกูไม่เจอเหี้ยเกือบตายแล้ว โอเคมันไปละ
ผมเลยผมหันไวมากเมื่อกี้ผมได้เสียงไล่ปุ๊บผมเข้าตู้เลย
โอเคโปรดูพี่หน่อยพี่จะหมุน หาฟิวหาฟิวหน่อยหาฟิวหน่อยมันจะหมดแล้ว
มันอยู่กับผมเนี่ยพี่วะ
นัดสับนาทีกันได้ไหมมีใครคนหนึ่งอ่ะมา
แตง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 
ผมอยากดันดิโอ้ผม
อยู่แถบโปรได้ไหม
พี่ออกไปสิ
เฮ้ยฟ็อกซี่เดินฟ็อกซี่เดิน
จะเหี่ยวอยู่ตรงเนี้ยไง
เออ ยังไม่มีโปร
โอ้ยแย่ละ
นั่นใครวะ ฟ็อกซี่โอเคฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาเข้าตู้เข้าตู้
เฮ้ยฟ็อกซี่เห็น
โอเคฟ็อกซี่เล่นพี่ กูได้
เสียงคีย์บอร์ดแบบ 4HD
เฟดดี้อยู่ด้านซ้ายนะเฟดดี้มาแล้ว เฟดดี้อยู่ห้องพับเพชร
พี่ไอ้ เนี่ยตู
กูได้เฟดดี้อยู่ด้านขวาแล้วโป
ตัวไหนไว้
กูได้เฟดดี้
ด้านขวาคือใคร
กูได้เฟดดี้กูได้เฟดดี้
แล้วโอมหายไปไหนวะอ๋อ
โอไปหาฟิว
ก็เดินไปดีหน้าตาแปลก
ไปไปเราไปหาฟิวกันดีกว่าไป
ไปยัง
ที่โปรฟิลมันจะอยู่ตรงไหน
สุ่ม
ก็ มันก็อยู่ในมือผมเนี่ยแหละฟิวอะ
เอ้า
น้าโปไปโปไป
แล้วงี้พี่ไปทันมันเนี่ย
ทันแหละ
ฐาน
มันไม่ได้ไปขนาดนั้น ใครมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมตรงหน้าพระเพทอะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อย มาดูพี่หน่อยพี่จะปุ่นพระเพทให้ ไอสัตว์
เนี่ยอยากฟังข่าวดีข่าวร้าย
ไม่มาเงียบๆเลยเหี้ย
ว่า
ไอ้เหี้ยเฟรดดี้มาเงียบๆเลยสัตว์คนน่าเกลียดเลยเหี้ยนี่ โอเค
ผมกำลังจะตาย
เฟรดดี้ตรงพระเพทนะระวัง
โอเค
ใส่ฟิวแล้วผมใส่ฟิวแล้วต้องการคนหมุน
หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ มาเอาใครอะ
เอาผมเอาผม
ตายยัง ไอ้เหี้ยหมุนไม่ได้อะ
ไปแล้ว
มันบนอะเอาตายแล้ว
ผมรอชิก้ามาอยู่ยัง ชิก้าเจอผม อ้าวไปเจอใครวะน่ะ
เอาละ
อีแซ่กูขอร้องละพระพุทธพระเจ้าพระสงฆ์ โอ้ยไอ้เหี้ยผมหาทางไม่เจอ
เฮ้ยนี่ไงโอ
เย้ย
ผมเกือบตายอ่ะ เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
เอ้ยไม่ได้หมุนพับเพชรนะเนี่ย
ไกลแต่วะ
โอ้แย่ละ ทำไมมึงดู
ต้องการคนเสียสละ ทำเพื่อชาติ
มันอยู่ ตรงตู้ตรงอยู่ตรงตู้
เพื่อนดีนะ
เมื่อกี้มันไม่ได้ตัวไง
ไปนอกไฟหมด
ไป โอไปหมุนโอไปหมุนพี่รอให้พี่รอให้
โอ้ยเกือบหมด
เอาเฮียมันเอาไอ้เฮียมันเอาคนเอาเนี่ยไอ้สัตว์
ไหนพี่บอกล้อ
มันเล็งพี่เมื่อกี้มันไปเอาอ่ะ โอ้น่าเกลียดอ่ะไอ้เฮียพวกมึงน่าเกลียด
ผมผิดหวัง
ฆาตกรหลายใจ
ไอ้เฮียโคตรน่าเกลียดเลย ไม่เห็นใครอีกอะ ยอมสละชีวิตเลยกัน
พี่หลังกับพี่เป็ด
ไอ้โปมโอมเมื่อกี้มันไล่พี่เว้ยเมื่อกี้มันเล็งพี่
ผมมีทุต ผมมีทุตชิชชู่กับพี่แล้ว
ได้เสียงมันไฟดับเลย
พี่โปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พระเพชรได้นิดเดียวนะพระเพชรได้นิดเดียวเองนะหมุนได้แค่นิดเดียวมันไล่พี่จ่อ
ไม่ใช่ก็เฮียแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> อีไม่เปิดตู้ครับไม่เปิดตู้ โอ้ย
เฮ้ยไหวเลยวะ
ได้เสียงขนาดนี้ ฮะอะไรนะ ไหนอะโอ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายมันโมโหเฉย
อย่าดูถูกคนเกม gameplay สูงนะ ผมมี reflex ไวมาก เพราะผมจำได้ว่าอันนี้
ใครส่องตัวพี่หน่อยดูพี่หน่อยมาไหม
ปุ๊บพี่แอบประตูไหน
ผมดูอยู่
ไม่รู้
บอกนะบอกนะอย่าแกล้ง
โอมดูไงโอ
ไม่
นะอย่าแกล้งนะขอร้องละได้โปรด
โอมจะดูไงโอมมัน
โกลเด้น
ภาพเค้กก็ไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ผีไปแล้ว
อ้าวก็ผมมองหลังได้ไงผมเป็นผี
จริงเหรอผีวางหลังได้อะ
หาฟิวหน่อยใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยมีตัวมาพี่เป็ด
ใคร
ซ้ายมือพี่อ่ะ
ซ้ายหรือขวาดีๆ
เอาพี่โปรการผีไปแล้วอ๋อไม่ใช่
นั่งขวาโอม
ซ้ายพี่ไม่เห็นแล้วน่ะ
แดงๆนั่งขวา
พี่ไม่รู้จักซ้ายขวาหรอ
โอมไหนไม่รู้จักซ้ายขวา <laughs> นั่งขวาพี่โอม
ซ้ายพี่
ช่างมันเถอะโอมเบื่อโอมแล้ว <laughs> ไปไหนไป ไล่สาระชิบหายเหี้ย
เดี๋ยวผมขีดเส้นให้ดูเลย
เอ๊ะมาหน้าตู้เหรอ มันอยู่ตรงไหนกันมันอยู่ตรงไหนกัน เอ้ยดูให้หน่อยมันอยู่ตรงไหนกันช่วยด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่พี
ดูไม่ได้
่
มันอยู่ขวา
อ๋อเฟดดี้อยู่ในคนได้เฟดดี้ในห้องครัว โป๊เชียแล้ว
อันนั้นคือสกอตเดนเหรอ
เนี่ยเสียงหนังๆอะคือโกลเด้น
ผมโดนผี
เอ๊ะไม่ใช่โกลเด้นนี่ใคร
ดึงตู้อยู่ ผมโดนดึงตู้อยู่
ชิก้า
พี่ชักกี้
โอเคพี่เอาฟิลไปใส่ก็ได้ปะ มาเปลี่ยนหน้าที่กันปะ
เออแน่ใจว่าพี่จะมา
นู่นเหรอ
ทำไมมันอยู่เต็มเลยเหรอ
ตรงพี่โปเต็มหมดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นก็ตายได้เนี่ย
ผมจะเดินไปผมจะเดินไปได้เลยผมเดินไปปุ๊บผมเจอเลยอะ
ผมเห็นพี่โปแบบสไลด์รถเข็นอะ
โอ้มุมอย่างมืดอะมองไม่เห็นเลยอะ
เป็ดพี่เป็ดโผล่ไปโดนนะ
น่าชิก้าปะชิก้าด้านขวาปะ
เป็นไงผมเราชิก้าเดินผ่านผมก่อน
ข้างหลังที่เป็น
พี่โดนนะ
เฮ้ยเฮียมึงไม่ผ่านกูอะโอ้โหหลายตัวเลย
พี่เป็ดโดนละโดนล้อมหน้าล้อมหลัง
หลังตรงนี้ไปทางนี้ไปยัง
อันนี้เฟดดี้มันอยู่มุมซ้ายอ่ะ
ผมมองไม่เห็นนะมันติดท่ออะ
อะ yes
อ้าวผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ไม่
เอาว่าผ่านเฉย
เอาว่าปะนาทีแห่งประวัติศาสตร์
โอ้โหนี่เรามาพูดตอนท้ายเลยไม่ช่วยกันดูเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยจะเป็นลมไอ้สัตว์
ผมตายห่าแล้วผมโดนคอมโบเลยนะไอ้คัพเค้กกับชิก้าไปกัด
โอ้โอ้อันเดิมอันเดิมอันเดิมไม่ดูอ่ะ
ไม่รู้แต่เมื่อกี้อะไม่เดินผ่านหน้าผมเต็มเลยนะคุณนาย พอผมจะไปผมไปไม่ได้
เออ
เฮียเดินบีบคอ
คอยก็บีบคอกูบีบทำไมวะ
โอ้ยรอบนี้แบบรอบนี้
เราใส่เครื่องหรือเปล่า
รอบนี้ไม่ค่อยฮาเลยนะ
ผมตายทุกรอบ <laughs> อันนี้คือโหดจะกลายเป็นอันนี้เหรอสปริงแท็บ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวดีฮะ
ช่วยทำมันจบๆเร็วกว่านี้ได้ไหม
พี่โดนอย่างนี้ชีวิตจริงทำไง
<laughs> ถ้าโดยชีวิตจริงใช่ปะถ้าพี่ไม่มีทางหนีใช่ปะ
นะ เนี่ย
ช่วยให้มันมาเร็วๆได้ไหมก็ถ้าอยากให้กูตายก็ให้มันจบๆไปสักทีได้ไหม
ยืดหน้าเข้าไปแม่งเลย
<laughs> ไม่ต้องมายืดเยื้อ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> แต่ก็ถือว่า จบลงด้วยไม่ดี
จบลงไม่ดีเลย
<laughs> โอเคทุกคนก็ จบแล้วนะสำหรับEternal Night นะซึ่ง เอาตรงๆเกมนี้ถือว่าก็ทำออกมาได้ดีนะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับเรื่องของเขาเรียกอะไร mechanic กับเรื่องของ การไล่ล่าหรืออะไรก็ตามแต่หรือเขาเรียกอะไรนะเหมือน mechanic ของเกมมันออกมาดีเนาะมันไม่แย่นะ
ให้กี่คะแนนครับ
ถ้าสำหรับพี่นะเต็ม5พี่ให้แค่3พี่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือพี่ไม่ชอบเรื่องของบั๊กละเอียดยิบย่อยในเกมแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอการปล่อยตัวละครออกมาคือพี่สมปล่อยออกมาเยอะเกินไปอ่ะ พี่ให้แค่3เต็ม5พอ กลางๆกลางๆไม่เกม
ซีรีส์เนี้ยสอนให้รู้ว่า ถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องเสียสละเพื่อนเว้ย
ถ้าไม่ใช่การเสียสละ <laughs> ไม่ใช่เรื่องการเสียสละ
และเป็นการแย่งตู้กันอย่างโชกโชน
มันการแย่งตู้ต่างหากมันไม่ใช่การเสียสละ
อิสระเลย
โอเคโอเคปะ ไปกันเถอะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
<laughs> นึกว่าจะไม่บายช่วย
ไป
<laughs> นึกว่าจะไม่บายช่วยกันแล้ว